อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นการช่วยเหลือผู้ที่มีหนี้จากหนี้สินนอกระบบนะคะผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ก็สนับสนุนแนวคิด Pico Finance ค่ะแก้ไขหนี้นอกระบบ โดยมองว่าเป็นการช่วยผ่อนคลายภาระดอกเบี้ย จากหนักให้เป็นเบาได้จริงนะคะ จากเดิมอยู่ที่ร้อยละ 20 ถึง 30 เหลือเพียงร้อยละ 3 ต่อเดือนเท่านั้น ขณะเดียวกันก็ยังสามารถช่วยลดปัญหาการถูกข่มขู่คุกคาม จากการทวงหนี้ไม่เป็นธรรม นับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีนะคะที่ช่วยเหลือประชาชน และก็ขณะเดียวกัน ผู้ประกอบการธุรกิจเองก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วย ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
หนี้นอกระบบปัญหาใหญ่ของภาคประชาชนที่ภาครัฐใช้เวลาเร่งแก้ไขมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จ สสค.หรือสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง จึงเสนอแนวคิดสนองนโยบายรัฐในการช่วยเหลือประชาชน ด้วยการผุดสินเชื่อที่เรียกว่า Pico Finance หรือชื่อเต็มคือโครงการสินเชื่อเพื่อประชาชนใช้บริโภคกรณีฉุกเฉิน สินเชื่อชนิดนี้ผู้ปล่อยกู้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบที่รัฐจะเปิดโอกาสให้เข้ามาอยู่ในระบบ และยังเป็นผู้ปล่อยสินเชื่อด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 36% ต่อปี ซึ่งแม้จะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าที่เคยได้ร้อยละ 20-30 แต่ก็นับว่าเป็นธุรกิจถูกกฎหมาย และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง อาจารย์ธนวัฒน์ผลวิชัย ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุ นับเป็นแนวคิดที่ดี ที่จะดึงนายทุนนอกระบบให้เข้ามาอยู่ในระบบ ซึ่งนอกจากจะช่วยผ่อนคลายภาระดอกเบี้ยแล้ว ยังจะช่วยลดปัญหาการถูกข่มขู่ หรือถ่วงหนี้ไม่เป็นธรรมให้ประชาชนด้วย โดย Pico Finance จะปล่อยกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท และยังเปิดโอกาสให้ปล่อยกู้แบบฉุกเฉินได้ด้วย เช่น กู้เพื่อค่าเทอมบุตร ค่ารักษาพยาบาล และอื่นๆ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นการตอบสนองภาคประชาชนในระยะหลังๆ ซึ่งจะมีอุปสรรคในช่วงที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัว เช่นเราจะอาจจะเห็นในช่วงของเปิดเทอมนะครับที่ประชาชนเนี่ยในช่วงเปิดเทอมต้องจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับบุตรหลาน แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทำให้เขาขาดเงินในระยะสั้น และจะต้องหันไปกู้นอกระบบเนี่ยถ้ามีลักษณะของ Pico Finance ซึ่งกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาและจะเสนอครม.เนี่ยถ้าแนวคิดนี้เนี่ยมันจะแก้ไขทั้งปัญหาความยากจนนะครับวงจรการเข้าไปมีหนี้และมีหนี้สินล้นพ้นตัวเข้าไปแก้หนี้ระบบ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นมุมที่ดี และสร้างจิตวิทยาในเชิงบวกกับภาคประชาชน และเป็นการผ่อนคลายภาระการใช้จ่ายของประชาชนนะครับ
สำหรับจุดมุ่งหมายของโครงการนี้กระทรวงการคลังโดยสสค.ต้องการให้ Pico Finance เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาภาระดอกเบี้ยกู้ยืมนอกระบบที่สูงจนเกินควร โดยประชาชนที่กู้ยืมสามารถใช้เงินได้ทั้งเพื่อการแก้ไขหนี้นอกระบบ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ต่างจากโครงการสินเชื่อเพื่อสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนรายย่อย หรือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ก่อนหน้านี้ที่สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบอาชีพเท่านั้น Pico Finance นี้ สสค.กำหนดหลักเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการให้มีความครอบคลุมด้วยการกำหนดพื้นที่เป็นรายจังหวัดตามหัวเมืองต่างๆอย่างชัดเจน เช่น จังหวัดเชียงใหม่ สงขลา หรือรังสิตดอนเมือง โดยห้ามปล่อยกู้ข้ามเขตเด็ดขาด ซึ่งนายทุนที่ต้องการเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ประกอบการในโครงการ จะต้องจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัด หรือบริษัทมหาชนที่มีทุนจดทะเบียนชำระแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท เพื่อยื่นเรื่องขออนุญาตประกอบธุรกิจจากกระทรวงการคลัง โดยกำหนดอัตรารวมสูงสุดของดอกเบี้ย ค่าปรับ ค่าบริการ และค่าธรรมเนียม ที่ผู้ประกอบธุรกิจอาจเรียกเก็บรวมกันแล้ว ต้องไม่เกิน 36% ต่อปี เพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจได้รับผลตอบแทนคุ้มค่ากับความเสี่ยง และอยู่ในระดับที่ไม่เป็นภาระต่อประชาชนมากจนเกินควร